บัณฑิตนักปราชญ์แท้ๆเลย ไม่อิ่มไม่เบื่อในการพัฒนาตัวให้มีคุณภาพชีวิตให้สูงส่งไปตามแนวทางที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านวางลู่ชีวิตเอาไว้ เพราะพระองค์ก็ได้ทำตามนี้ ที่จริงบางคนได้ฝึกกันตั้งแต่เด็กๆนะเดินตามลู่ชีวิต ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนวางกรอบเอาไว้เนี่ย ต้อง ฝึกกันตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วมันก็จะคุ้นเคยเหมือนทหารนี่เลยจ้ะ แต่เด็กก็คือพลเรือน เวลาเดินไปไหนก็เปะปะเปะปะไปเรื่อยสับสน ถ้าเราดูเท้าของพลเรือน มันสับสนไง แต่ไปดูเท้าของทหารนะ พร้อมกันนะ ดูแล้วมันน่าดูจริงๆเลย โดยเขาเริ่มฝึกก่อนเลยไปถึงก็ ฝึกเดินกันก่อน พอเดินก็ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ถ้าซ้ายขวาซ้ายมันแหละก็ลุยกันเละเลย เห็นไหมจ๊ะ แม้ปลดประจำการออกมา เดินมันก็ซ้ายซ้ายขวาซ้าย รู้ละนี่เคยเป็นทหารมาก่อนได้รับการฝึกกันมาอย่างดี เด็กก็เหมือนกันแต่ฝึกตั้งแต่ยังเยาว์วัย ให้เป็นยังไงเนี่ยให้กราบให้ไหว้ให้เคารพพระรัตนตรัยให้นั่งสมาธิให้หายใจรักษาศีลเจริญภาวนา พอโตขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ ตลอดเลย ชีวิตควรมีลู่นะ และลู่ชีวิตควรจะตาม รอยบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า